ชมครับผมกับน้องแป้งกำลังลงพื้นที่ไปดูหลักฐานหนึ่งที่ชาวบ้านเขายืนยันว่าพวกเขาเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งได้นะ
อืม แต่ขาดเพียงแค่อย่างเดียวค่ะ ก็คืออยากจะให้หน่วยงานเข้ามาบูรณาการอ่างเก็บน้ำตรงนี้ให้มันยั่งยืนรวมถึงเรื่องของการปลูกป่าด้วยค่ะ
อืม ฮะณตอนนี้เนี่ยคือว่าเรากำลังอยู่ในสภาพที่ฝนเนี่ยกำลังโปรยปลายลงมานะฮะแต่ว่าก็ยังมีภารกิจนะครับในการทำเวทีนะเพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ชาวบ้านบอกเป็นหลักฐานยืนยันใช่ไหมว่าพวกเขามีการจัดการน้ำอยู่ในพื้นที่
นั่นก็คือเป็นอ่างขนาดเล็กกับพี่เดียวค่ะ แต่เขาบอกว่าแล้วก็ยืนยันว่าเพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภค แต่แป้งคิดว่าหน่วยงานใหญ่ ๆ ที่เขาจะทำเนี่ยเขาคงจะมองว่าอยากจะได้อ่างขนาดใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรโดยตรง
เนี่ยชมลงสังเกตดูนะฮะว่าคือน้ำเนี่ยไหลมาลงมาเนี่ยคือไปที่ด้านล่าง
อืม
เข้าไปในพื้นที่ชุมชนของของชาวบ้านด้วย
อืม
ตรงนี้เป็นทางออกให้กับชาวบ้านได้หรือเปล่าฮะเพราะว่านอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำแล้วยังมีที่น้ำตกวิภาวดีที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะตรงจุดนั้นเนี่ยท่านอัยการณรงค์เข้าไปสำรวจมานะครับ
อืม อืมถ้าในการลงไปดูว่าน้ำตกมันเพียงพอที่จะใช้ไหมแต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าหาน้ำตกไม่เพียงพอ มันก็ยังมีฝายน้ำล้นตรงนี้ที่มันจะไหลไปตามลำธารแล้วเข้าไปในหมู่บ้านด้วยค่ะ
อ่างเก็บน้ำกว่า อ่างเก็บน้ำ สิบสามล้าน ตรงนี้เป็นอ่างน้ำล้นที่ชาวบ้านใช้น้ำประปาภูเขาอยู่ ทุกปีปีมันก็มีบ้างที่แห้งแต่ไม่หมด ไม่หมดเลยไม่หมด ถ้าบริหารให้ดีทำให้ถูกต้อง ผมว่าพอใจ
นี่คือทางออกของชาวบ้านที่มีการเสนอมานะครับทุกสามารถติดตามได้นะครับทุกช่วงข่าวออนไลน์ของไทยพีบีเอสแล้วก็ช่องทางหลัก
คือช่องไทย พี บี เอส หมายเลข สาม ค่ะ รายการสถานีประชาชนช่วงเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีถึงบ่ายสามโมงค่ะ
แล้วมาพบกันนะครับคุณผู้ชมครับ